5:45แล้วนะครับ ตะวันใกล้จะตกดิน พี่สอนก็เอา วัวเข้าคอกนะครับ นี่วัวสองตัวตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวใหญ่มาก วัวสองตัว ตัวเมียทั้งคู่เลย พันอะไรก็ไม่รู้ตัวเบิ่มเลย วันนี้ลุยทั้งวันนะครับ หิวน้ำรดต้นไม้นะครับ มันก็ได้เวลาเดินทางกลับจอรดีเข้าบ้านพักแล้วแหละ เริ่มเหนื่อยแล้วเพลีย <laughs> วันแรกมาอาบแดดเขาบอก แหนแดงแหนแดง แหนแดงแหนแดง ที่เดือนหนึ่งสองเดือนจะเต็มบ่อไหมเนี่ย แหนแดงจากบ้านอาวอย อากาศดีเนาะตอนเย็นเนาะ เจ้าหน้าแถวนี้ก็จะปลูกมันสำปะหลังกันนะครับ เสร็จหน้านาแล้วจะปลูกมันสำปะหลังกันเพราะมันสำปะหลังได้ราคาดีนะครับ ราคาดีมาก ดีกว่าข้าว ข้าวราคาตกต่ำก็บอก ก็เลยคิดว่าอยากจะทำนาก็เพราะว่าราคาข้าวนี่แหละมันไม่พอค่าปุ๋ย ยาฆ่าหญ้าค่ารถ หมดพอดีเลยแหละ เกี่ยวข้าวปีละครั้งคือทางนี้น้ำไม่มีนะครับไม่ได้ทำนาปรัง น้ำที่มีจากเขื่อนมาไปคนละทางกันนู้นไปฝั่งนู้นนะครับเราจะไปต่อมาก็คงลงทุนอีกเยอะก็เลยไม่ไหว นะครับ ดอกแคแล้วก็มีนะเนี่ยแต่มันไม่สูงเนาะมันแก่นๆนะมีดอกกันแหละเนี่ย ดอกแคนา เราก็เก็บไปกินได้ ไม่ใช่แคนาดอก แค่บ้านนี่แหละ เก็บไปดีกว่า ก็มันร่วงทิ้งเสียดาย เป็นลวกจิ้มน้ำพริกก็ยังได้เลย ไม่ได้ปลูกหรอก <laughs> พี่เขาปลูกเรามาเก็บ และมโนเป็นของตัวเอง <laughs> เหี่ยวหมดแล้ว ได้แค่นี้แหละวันนี้คลุมฟางรดน้ำ ได้แหนมาลงนะครับ แล้วพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่ ตะวันก็เริ่มตกดินแล้วแหละนะเหลืออีกนิดนึง พอมืดก็จะมาแทนที่แล้วแหละ หมดไปวันหนึ่งแล้วนะครับที่ลางานมา 2-3 วันนี้ เหลืออีก2 วัน มาเอาบรรยากาศมาฝากนะครับไม่มีอะไร ก็ตอน 5 โมงกว่าๆเกือบ6 โมงเนี่ยตะวันใกล้ตกดิน มาฟังเสียงนกเสียงกานะครับ ก็บินกลับรัง เจ้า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 อยู่ เสียงอาจารย์ยอดเปิดเครื่องเสียงมาจากวัดนู่นนะ กลับเข้าบ้านก่อนนะครับพรุ่งนี้มาว่ากันใหม่ ครับสวัสดีครับ